อย่ายุ่งกับพี่
ได้แล้วนะ
ไม่ชอบเลย
อะไร
เขาอยู่ข้าง
พร้อมไปแล้วนะ ไปค่ะ อ่ะพี่ออสค่ะหร่อยจังจ้าวได้เริ่มเข้าฉายสักทีนึงก่อนอันนี้เป็นยังไงพี่เจอโควิดหรือยังไงครับพี่
ก็คงประมาณนั้นเราเจอโควิดกัน4รอบนะครับที่จะเข้าโรงแต่ว่า ด้วยความอดทนของทีมงานเองก็รอจังหวะแล้วก็ทางโซนี่เองนะครับที่ให้โอกาสที่จะลงทาง เมเจอร์
อืม
นะครับเราถึงได้กลับมาอีกรอบหนึ่งตอนแรกก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่
อืม
แต่ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับเข้ามาฉายในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม เออ แต่พอล็อกลงว่าเออเดือนนี้แหละได้ฉายแน่ๆปุ๊บท่านโอมิครอนท่านก็มาเลย
มาอีกแล้ว
มาแล้ว
ปฏิเสธไม่ได้
ท่านโอไมครอนก็ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องป้องกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
อยากให้คนมาดูแล้วก็ป้องกันตัวเองเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสภาพของภาพยนตร์ไทยด้วยไม่ใช่เฉพาะเรื่องหร่อยจังจ้าวอย่างเดียวเราก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนหนังไทยนะครับไม่นั้นคนทำหนังไทยเนี่ยก็จะ
อืม
มีปัญหา
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งโรงมันต่อยอดกันไปเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ มาดูหนังกัน ในสถานการณ์ที่มันต้องดูแลตัวเองอะครับ
อืมก็คือยังไงโรงหนังก็มีแบบมาตรการ New Normal เขาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เอออ่ะนักแสดงบ้างล่ะคะอ่ะพี่นิกกี้
ครับ
เรื่องนี้เป็นพระเอก
ครับ
อ่าได้เล่นน่ะ
<laughs> ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ
เชื่อ เชื่ออ่ะเป็นไงเล่นเป็นคนใต้แน่นอน
ครับข้อแรกแรกตายว่า
แรงเลย
แรกตายว่าคือในเรื่องนี้เล่นเป็นคนตาย
อืมคนตาย
เล่นเป็นคนตายครับ
อ๋อคนตาย
คนตายเหรอ
ไม่ใช่ตายนะคนตาย
ค่ะ
คนตายแล้วก็ไปเจอชาวเนื้อ
เออ
อุกับเมืองไป
อ่ะสาม
อุกับเมืองพลอย
ก็
น้องพลอยเจ้า
นิกกี้ก็จะมาเจอพลอยเจ้า
เจ้าก็ปากันแหมปั๊บ
แม่น
เออเอาแล้วจะได้พ้อง
แม่น
แล้วเนื้อเรื่องมันแบบรื้อเนื้อเรื่องมันรื้อ
<laughs> เนื้อเรื่องยังไง
เนื้อเรื่องมันรื้อพลอย
ก็บอกกันไปแล้ว
เนื้อเรื่อง
เอ๊ะจำมาได้จำมาได้
ให้คนอื่นพูดด้วยดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยถ่ายมา2 ปีกว่าพี่
จำไม่ได้ยอมรับไป
จำไม่ได้ด้วยซ้ำตัวเองชื่ออะไรในเรื่องเนี่ย
เคี้ยวชื่อเคี้ยว
2 ปีกว่าแล้วเนี่ย
ชื่อเคี้ยวนี่ชื่อหวานชื่อเคี้ยวชื่อหวาน
ชื่ออะไร โอเค อ่ะอามเล่นใน
เออ
ครับผมแล้วก็
เรื่อง
อ่ะอธิบาย
พูดไป
ในเรื่องรับบทเป็นริวนะครับก็เป็นคนที่ประสานนะครับความรักสองคนนี้ครับผมให้เข้าหากันครับผม
เออ
เออ
ต่อครับ
มาย่า
ค่ะอ๋อย่าก็ในเรื่องนะคะรับบทเป็นแพรค่ะก็เป็นเพื่อนพี่พลอยอีกทีหนึ่งในเรื่องแต่เราก็จะพูดภาษากลางเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือลืมแล้วเหมือนกัน
เออพล็อตเรื่องประมาณไหนนี่เลยคนนี้ความคาดหวังของพวกเรา
ครับ
พี่แอนนี่บลู
อ๋อ
เออ แล้วก็เดี๋ยวปิดด้วยเจ๊น้ำ
เอามาพี่อันนี้อธิบายเนื้อเรื่องเลยค่ะ
พี่อันนี่เชิญ เชิญครับพี่อันนี่
ค่ะ
เนื้อเรื่องเป็นประมาณไหนคุณแม่
อันนี้ก็มาแวบแวบแวมแวมเป็นเล่นเป็นแม่ของน้องค่ะ
แม่หนู
เออ
เจ้า
เอง
เออ
แล้วก็พี่น้ำ
ค่ะ
ค่ะ หนูเล่นเป็นเจ๊สาค่ะท้องแก่มาเชียร์
เออ เออ
ท้องแก่จนทุกคนคิดว่าหนูท้องจริงๆ
เออเสมือนจริงแต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์เนอะแม่
ค่ะ อ่ะ
เอออันเนื้อเรื่องสุดว่าเราได้หรือยังคะ
สรุปเรื่องอะไรไม่รู้
เอาพี่ออสดีกว่า
อ่ะพี่ออส
พี่ออส พี่ออสพูดดีกว่าพี่
คือเนื้อเรื่องหร่อยจังจ้าวเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่ามันเป็นการคุมถุงชนของสองครอบครัวที่อยากให้ลูกเนี่ยเกิดความรักกันเลยวางอุบายให้ไปขายบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้ยังไงก็ขายไม่ได้ พอสองคนนี้เขาไปอยู่ที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่จะขายบ้านให้ได้เนี่ยนะครับ เขาก็เกิดความรักความรักเกิดจากคู่สองที่เขาพ่อแง่แม่งอนและสองคน นิกกี้กับพลอยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ
อืม
นะครับ แล้วก็ไปเจอกับแก๊งเขาเรียกรถ food truck ซึ่งมีเจ๊น้ำมีหม่อมถนัดแดกมีอะไรหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยเหตุการณ์มันก็เกิดความวุ่นวายกัน แต่ผลสุดท้ายเนี่ย ทั้งสองคนระหว่างพระเอกนางเอกพลอยกับนิกกี้เนี่ย หลงรักกันแบบไม่รู้ตัว
อืม
มันก็เลยเข้าแผนพ่อกับแม่ที่วางแผนไว้
อ่า
แล้วเขาก็จะเฉลยในตอนหลัง แล้วมีหักมุมด้วยครับ ต้องมาดูนะครับว่าหักมุมยังไงนะครับ
เออแต่ว่าตอนจบมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับผม มีเซอร์ไพรส์ครับ
เอออ่ะนิกกี้ตอนจบเซอร์ไพรส์เป็นอะไร
ครับผมตายครับ
เออโอเค
จะบอก
น้องพลอยค่ะลูกเรื่องนี้ก็เป็นแบบว่าหนังไทยเปิดศักราชใหม่เนาะหนังไทยก็เข้าโรงอะไรเงี้ยเอออยากจะฝากอะไรถึงแบบอุตสาหกรรมหนังไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยอุดหนุนกันหน่อย
ค่ะ โห อยากจะให้ทุกคนมาดูหนังไทยกันเยอะๆ แล้วก็ตอนมาก็อย่างที่พี่ออสบอกค่ะ ก็คือป้องกันตัวเอง แล้วก็มาดูเป็นกำลังใจให้กับหนังไทยด้วยกัน หนังไทยจะได้แบบมีกำลังใจผลิตออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่หนังของเราอย่างเดียวทุกๆเรื่องเลยค่ะ ให้อุตสาหกรรมอันเนี้ยมันยังเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ เอออ้อนคนดูเป็นภาษาเหนือนิดนึงลูกเผื่อชาวเหนือเขาแบบเขาพออยู่
อืม
ก็ขอฝากหนังเรื่องหร่อยจังจ้าวตัวนะเจ้ามาพอกันเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาทุกคนตัวนะเจ้า
เอออ่ะนิกกี้ค่ะ
ครับ ก็ฝากนะครับคนใต้ทุกคนนะครับอยากให้มาแล่นั่งเหลืองนี้
อืม
เหลืองหร่อยจังจ้าวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นนั่งมาทุกเรื่อง
อืม
ไม่เคยได้เบียร์สักเรื่องเลย นะครับ จริงๆครับ เล่นมาทุกเรื่องไม่เคยได้เบียร์เลย
เออ
อยากให้เรื่องนี้ได้เบียร์ครับ
เออ
มาดูกันนะแล้วก็ฝากพี่ๆนักข่าวกัน
เออ
วันนี้ดูฟรีได้พี่ๆนักข่าวนะ
เออ
ถ้าสนุกบอกว่าสนุก
เออถ้าไม่สนุก
ถ้าไม่นุกก็ต้องบอกว่านุก ครับผม
อ่ะพี่ออสเหมือนมีอะไรในใจจะพูดนะคะพี่
ไม่ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็เจอมาหลายรอบแล้วลงข่าวไปหลายรอบแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้พี่สื่อมวลชนช่วยเราอีกครั้งหนึ่งในการที่จะโปรโมทให้กับคนดูเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าหร่อยจังจ้าวฉายแล้วนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ในยามวิกฤตบ้านเมืองขนาดนี้
อืม
สภาพบ้านเมืองขนาดนี้ อยากจะหาอะไรที่มันเพลินๆแล้วหายเครียดนะครับ ก็อยากให้มาดูกัน เพราะว่าผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ นิยามผมเนี่ยมันไม่ใช่หนังตลกแต่ผมว่ามันเป็นหนังฮาแบบกวนๆนะครับ
อืม อืม
เป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์สมัยใหม่ ซึ่งไม่มี พี่ๆตลกคาเฟ่เล่นเลย แต่มี
อืม
เน็ตไอดอลก็ดีมีหลายๆคนก็ดีเนี่ยมาสร้างความฮากันดีกว่าฮาแล้วมันเกิดความสนุกแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะได้เห็น สองภาคระหว่างภาคใต้กับภาคเหนือที่เขาต้องประชันกันด้วยความรู้สึกนะครับ แล้วก็ซึ่งประเพณีอะไรต่างกัน แต่ว่า เราก็อยู่กันได้นะครับ ไม่เกิดความขัดแย้ง แต่ก็รักกันในสุดท้ายครับ
อ่ามีข้อคิดเรื่องนี้นิกกี้เออนะคะค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะทุกคนค่ะนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ในทุนของเรา
ครับ
ซึ่งในที่เขากล้าลงทุนทำให้หนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ โซนี่
ครับ
ที่ ให้โอกาสกับหนังเราได้มาเข้าโรงนะครับแล้วก็
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทางน้องป๊อปเองคุณแม่น้องป๊อปเองนะครับ คือมีความกล้าหาญมากที่ไม่รู้ว่าการเอาเงินมาเป็นหลักล้านหลายๆล้านเนี่ย มาให้พวกเรา สนุกแล้วก็สร้างสรรค์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับหรือเปล่าแต่
ครับ
ก็แอบเป็นกำลังใจว่า ถ้าโชคดีเขาบอกการทำหนังเนี่ยมันเหมือนซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ถ้าถูกก็ได้รางวัลที่หนึ่งแต่เราไม่ขอรางวัลที่หนึ่งเราขอแค่แบบรางวัลที่สองก็ได้ ว่ามันจะเป็นกำลังใจให้กับ ในทุนแล้วก็ มีโอกาสที่เขาไปสร้างผลงานหนังไทย
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับตั้งแต่โปรดิวเซอร์หรือว่าฝ่ายการตลาดฝ่าย PR
ครับ
นะครับที่ยัง ทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นได้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็ท้ายที่สุดคือนักแสดงทุกคนที่ยังมารวมตัวกันได้ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ออสครับผม ไหนๆพี่ออสแล้ว